สวัสดีค่ะ จากช่องอริยา96359นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาต่อแขนเสื้อกันนะคะ แขนเสื้อตัวนี้นะคะ ตอนนี้นะคะเราถักแขนเสื้อนะคะได้ทั้งหมด 19 นิ้วแล้วนะคะ เราก็จะมาจบแขนเสื้อกันนะคะ ตรงที่ แถวสุดท้ายแล้วกัน เพราะว่าเราจะ ต่ออีกแค่2แถวนะคะ ก็คือเราจะควักธรรมดา ก็คือจะเก็บปลายแขนเสื้อนะคะ ให้ไม่ลุ่ยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ แขนเสื้อเรานะคะ ก็ถักมาได้ทั้งหมด 19 นิ้วนะคะ นี่นะคะ ความยาว 19 นิ้ว 19 นิ้วแล้วนะคะ แล้วทีนี้เดี๋ยวเราจะจบแถวสุดท้ายนะคะ จะเป็น2แถวสุดท้ายนะคะ เพราะว่าเราจะควักธรรมดาทั้งหมด2แถว เพื่อปิดปลายแขนนะคะ ตรงนี้เพื่อไม่ให้แขนยืด แล้วก็ลุ่ยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ค่ะ ตรงนี้นะคะ พอเรามาถึงแถวนี้ก็คือแถวที่เป็นพอ1คอ7หลัก ทุกดอกแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นปลายแขนเสื้อแล้วนะคะ ก็คือปลายแขนเสื้อเราจะทำประมาณนี้ เราจะจบที่ แถวนี้เลย ต่อไปนะคะ เราจะเก็บปลายแขนเสื้อนะคะ ด้วยควักธรรมดานะคะ เราจะควักธรรมดาไป จนรอบแขนเลยนะคะ เพื่อไม่ให้แขนยืดไปกว่านี้นะคะ แล้วก็เสื้อตัวนี้นะคะ ตัวนี้เลย สีทองนะคะ ตัวนี้เรา ช่วงแรกนะคะ ช่วงแรกของแขนเสื้อนะคะ เราใช้เป็น 1.5 มิลนะคะ เราใช้เข็มเป็น 1.5 มิลนะคะ ทุกคน แต่ว่าพอช่วงปลายแขนนะคะ เราอยากให้ปลายแขนบานนิดนึงนะคะ นี่นะคะ 1.5 แล้วพอช่วงปลายแขนนะคะ ช่วงนี้ ช่วงจากตรงนี้มาตรงนี้นะคะ ปลายแขนมาเลยนะคะ เราอยากให้ แขนบานออกนิดนึงแบบนี้ เราอยากได้บานออกนิดเดียวค่ะ เราก็เลยใช้เข็ม ให้ใหญ่ขึ้น ก็เป็น 1.6 นะคะ 1.6 mm เท่านั้นนะคะ ไม่ได้หัวเข็มใหญ่มากนะคะ ก็คือจาก 1.5 เป็น 1.6 ค่ะ ก็จะทำให้แขนเสื้อบานออกนิดนึง บานออกนิดนึงประมาณนี้ บานไม่มากค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเก็บนะคะ ทีนี้เพื่อไม่ให้แขนลุ่ยนะคะ เราจะควักธรรมดานะคะ ตามช่องไปทุกช่องเลยนะคะ เราจะควักธรรมดาตรงนี้นะคะ ตามช่องแต่ละช่องที่มี นี่นะคะ ควักธรรมดาช่องถัดไปเลย แล้วก็ควักธรรมดาช่องถัดไป เราจะควักธรรมดาแบบนี้นะคะ เป็นแถวที่1ไปทุกช่อง แล้วทีนี้ ตรงนี้นะคะก็จะไม่บานออกนะคะก็จะล็อกอยู่ตรงนี้เลยจะล็อกอยู่เท่านี้ แล้วก็ตรงนี้นะคะทุกช่องเลยนะคะเราก็จะควักธรรมดาบล็อกไว้ค่ะเพื่อไม่ให้แขนเพื่อไม่ให้ ช่วงลายเนี่ยเขาบานออกจากมากไปกว่านี้นะคะเราก็จะบล็อกไว้ประมาณนี้ ทุกช่องเลยนะคะระหว่างหลักแต่ละหลักนะคะเราก็จะควักธรรมดาไปจนไปถึง ช่องนี้ช่องสุดท้ายที่เราเริ่มต้นตรงนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูแถวที่2กันอีกทีหนึ่งนะคะอันนี้ก็คือแถวที่1ของขอบแขนเสื้อนะคะ ก็คือเก็บปลายแขนเสื้อนั่นเองนะคะ ค่ะตามนี้เลยนะคะวนไปเลยค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะ ช่วงปลายแขนแถวที่1เรามาถึงดอกสุดท้ายนะคะตรงนี้ นะคะเป็นดอกสุดท้ายเดี๋ยวเราก็ต่อดอกสุดท้ายก่อนนะคะก็คือควักธรรมดาที่ ทุกช่องเลยนะคะ1หลักทุกช่องเลยนะคะ ระหว่างหลักแต่ละหลักทุกช่องเลย ควักธรรมดาไปให้ครบ ค่ะนี่คือช่องสุดท้ายของดอกนี้ ก็คือช่องนี้นะคะควักธรรมดาช่องนี้เป็นช่องสุดท้ายเพราะว่าหลักนี้เป็นหลักเริ่มต้น หลักเริ่มต้นก็คือหลักโซ่นะคะหลักที่เป็นหลักโซ่ นี่นะคะแถวที่1ก็จะจบเราก็จะได้ประมาณนี้นะคะทุกคนก็จะทำให้ไม่ลุ่ย ความบานก็ยังคงอยู่นะคะยังเท่าเดิม แขนยังบานนิดหน่อยอยู่เหมือนเดิมนะคะไม่หุบเข้านะคะ ค่ะเสร็จแล้วนะคะเราก็จะต่อแถวที่2เลยนะคะเราก็จะควักธรรมดานะคะแถวที่2เราจะควักธรรมดานะคะบนหลัก นี้เลยหลักบนหลักโซ่หลักแรกหลักที่เราควักธรรมดาตรง หลักแรกเลยนะคะ1หลักค่ะ แล้วก็ควักธรรมดาบนหลักถัดไปหลักที่2แล้วก็ควักธรรมดาบนหลักไปหลักถัดไปนะคะหลักที่3เราจะควักธรรมดานะคะบนหลักทุกหลักเลยนะคะแบบนี้ ไปจนครบแถวเลยนะคะไปจนมาถึงตรงนี้แหละตรงที่เราเริ่มต้นตรงนี้นะคะหลักสุดท้ายตรงนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนจบนะคะของแถวที่2แล้วก็ เก็บ ไหมกันอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับตอนนี้นะคะก็ตามนี้เลยนะคะวนไปเลยค่ะ ค่ะแถวที่2นะคะของปลายแขนนะคะ เรามาถึง หลักสุดท้ายนะคะหลักนี้นะคะพอเราควักธรรมดานะคะที่หลักสุดท้ายนะคะหลักนี้เสร็จ นี่นะคะอันนี้เป็นหลักสุดท้ายตรงนี้เป็นหลักที่1นะคะพอเราควักธรรมดาตรงหลักสุดท้ายแบบนี้เสร็จแล้วนะคะเราก็ แทงหัวเข็มเข้าที่บนหลักที่1นะคะหลักแรกที่เรา เริ่มต้นของแถวนะคะแถวที่1แล้วก็ควักไหมมาแล้วก็ลอดผ่านมาลอดผ่านหลักที่1มาแล้วก็ลอดผ่านห่วงโซ่ห่วงสุดท้ายห่วงนี้ด้วยเลยนะคะเสร็จแล้วเราก็ ตัดไหมค่ะ ตัดด้ายนะคะ เสร็จแล้วเราก็ดึงด้ายขึ้นมาเลยปั๊บ เสร็จแล้วก็ เย็บ เลยนะคะ สอย ด้วยเข็ม สอด หรือไม่ก็ถ้าใครไม่มีเข็มก็ใช้ เข็มถักนะคะ สอดไปเรื่อยๆได้นะคะดึงไปเรื่อยๆเราจะเริ่มมาด้านนี้ ด้านซ้ายก่อน คือต่อไปก่อนนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ จะมองไม่เห็นเลยนะคะว่าเป็นปม ก็จะเป็นอีกหลักหนึ่งเลยนะคะ เสร็จแล้วพอเรามาด้านนี้เสร็จแล้วเราก็ กลับด้านนะคะเพื่อให้ เวลาที่ซักนะคะด้ายจะได้ไม่หลุดนะคะ เราก็จะกลับมาด้านนี้ แต่ว่าเราจะกลับมาที่แถวที่2นะคะ แถวล่างแถวที่1ค่ะไม่ใช่ค่ะ <laughs> กลับมาอีกแถวหนึ่งนะคะด้านนี้ เราวนกลับนะคะเพื่อให้ เวลาที่เราซักนะคะ ด้ายจะไม่ลุยออกนะคะ มานี้นะคะเราก็จะดึงให้ได้แบบตึงที่สุดเลยนะคะเพราะว่าตัวนี้ของเราเป็น แขนบานนะคะ ค่ะเขาก็จะไม่ย้วยไปกว่านี้แล้วนะคะเพราะว่าเราล็อกไว้แล้ว เราก็จะเก็บด้ายจนได้หมดเลยนะคะ เราก็จะวนมาอีกรอบหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วก็ตัดใหม่เลยนะคะ แขนเสื้อก็เสร็จตามนี้เลยค่ะ เป็นแขนที่ไม่ได้ต่อขอบออกไปนะคะ แค่เก็บริมไม่ให้มันบานไปกว่านี้เฉยๆนะคะ ก็เดี๋ยวถ้าแม่ใส่แล้วสั้นไปนะคะ เราก็จะมาต่อแขนต่อให้เป็นลายแบบเหมือนคอเสื้อนะคะ ต่อให้เป็นลายแบบนี้ ต่อให้เป็นลายแบบนี้นะคะ แต่เดี๋ยวต้องลองให้แม่ใส่ก่อนว่าแม่จะชอบไหม นี่นะคะ เราจะมาต่อถ้าแขนยาวเท่านี้นะคะ ยังยาวไม่พอนะคะ เราก็จะต่อเป็นแบบนี้ออกไป เป็นลายนี้ออกไปนะคะ แต่ว่าลายนี้ก็จะเป็นคอเสื้อนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะ เราจะทำคอเสื้อเป็นลายนี้นะคะ ทุกคน เป็นลายนี้เลยนะคะ ที่คอเสื้อตัวนี้เลยนะคะ แบบนี้ค่ะ ตอนนี้เรายังไม่ทำคอเสื้อ เดี๋ยวเราจะมาต่อที่คลิปถัดไปนะคะ คลิปต่อไปจะเป็นคอเสื้อนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็เก็บริมแขนนะคะ ก็จบแค่นี้นะคะทุกคน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ